เหมาะกับคนที่ต้องการ performance สูง และรถมันใช้งานได้ทุกวัน อันนี้บอกเลย คุณจะซื้อคันเดียวแล้วใช้งานในเมืองเนี้ยเสาร์อาทิตย์เอาไปวิ่งเล่นบ้างได้เลยต้องบอกว่าด้วย performance อะราคามันไม่ได้แพงเลยนะถ้าคุณไปซื้อ
ฮะ ครับ
performance ระดับเนี้ยราคามันต้องอยู่แถวๆสิบล้านแล้วนะครับ อันเนี้ยห้าล้านกว่าๆมันจะมีโปรไฟล์ของสนามแข่ง
อ๋อ
ทุกที่ทั่วโลก รวมถึงจริงคือสนามช้างที่ไทยด้วย
บุรีรัมย์ก็มีเหรอเนี่ย
มีนะครับ พอเราเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย เราขับรอบสนามเขาจับเวลาแบ่ง sector ให้
ครับ
รถทุกที่ในโลกที่เคยมาวิ่งสนามนี้นะครับ
ครับ
รถที่เป็น เอ เอ็ม จี รุ่นเราเนี่ย
ครับ
เวลาจะขึ้นมาหมดเลยว่า เร็วที่สุดของรุ่นนี้ที่เคยขับไปที่นี่คือเท่าไหร่
ครับ
เราช้ากว่ากี่วิช้าโค้งไหนบ้าง
อ๋อ
ต้องเบรกตรงไหนถึงจะขับได้เวลาเท่าเขา
แล้วมันมี suggest suggest ให้เลยเหรอครับอ๋อ
เขาจะขึ้น บอก มีมันจะเป็น real time เป็นกล้องวิดีโอที่เป็นกล้องจากหน้ารถนะครับ
ครับ
ขึ้นมาบนจอแล้วบอกเลยว่าอีกร้อยเมตรเบรกอีกห้าสิบเมตรเบรกให้เบรกตรงนี้ แล้ววิ่งเข้าลายแบบนี้มันจะมีเหมือนเหมือนเล่นเหมือนเล่นเกมเลย
อืม สวัสดีครับ ดีเจอูอภิสุขนะครับ คุยกันเรื่องของ อี วี เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมมาที่ Mercedes-Benz Primus นะครับ ที่เลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ พามาลองคันนี้ครับ Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี อี คิว อี ห้าสิบสาม นะครับ มากับพละกำลังอันมหาศาลนะครับ เขาใช้มอเตอร์ไฟฟ้าถึง สอง ตัวด้านหน้ากับด้านหลัง รวมกันแล้วมากถึง หกร้อยยี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดไม่ต้องพูดถึงครับ เก้าร้อย กว่านิวตันเมตร เป็นสเปคที่พัฒนาโดยนักแข่งฟอร์มูล่านะครับของทาง เอ เอ็ม จี นะครับ ก็ถือว่าเอา ดี เอ็น เอ จากในสนามแข่งมาสู่รถที่ใช้งานจริงบนท้องถนนนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันนะครับ ด้วยเทคโนโลยีของเขา เขาสามารถรีดพละกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าได้สูงมากๆ แข่งกันที่ความเร็วศูนย์ถึงร้อย สามจุดเก้า สามจุดแปด สามจุดเจ็ด เราเห็นมามากมายนักต่อนักนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อไปลองขับ เราได้ความรู้สึกนั้นในการขับเพียงแค่ช่วงต้นๆ แต่หลังจากนั้นก็มีข้อคำถามตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะของรถที่แท้จริง ช่วงล่างระบบเบรก แต่ว่าคันนี้นะครับ ด้วยความที่เป็น ดี เอ็น เอ ของ เอ เอ็ม จี นะครับ เขาบอกว่าเขาพัฒนาให้รถทั้งคันเนี่ยนะครับ สามารถมีสมรรถนะที่สูงเหมือนกับรถแข่ง ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่เป็น High Performance นะครับ มาดูภาพรวมของตัวรถกันก่อนนะครับ ด้วยด้านหน้าของเขาจะเห็นว่าเขาออกแบบโซนที่เป็นกระจังด้านหน้าตามหลัก Aerodynamic นะครับ ตรงนี้ทำเป็นแบบเรียบลาดลมแล้วก็ตีทึบไปเลยนะครับ ตัวเส้นตะแกรงของเขาในสไตล์แบบ vertical นะ หรือว่าเป็น grille นะ เป็น grille ที่เป็นแนวตั้งนะครับ ก็ให้ความสวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของทาง เอ เอ็ม จี เขานะครับ ล้อของเขานะครับให้ Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส มานะครับ ซึ่งอันนี้เป็นล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เป็นยางแบบ High Performance ทั้งหน้าและหลังนะ เนื่องจากเขาแยกมอเตอร์กัน มีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ข้างหลังเนี่ย ความพิเศษของล้อของเขานะครับ ก็คือรถคันนี้สามารถเลี้ยวได้ด้วยนะทั้งล้อหน้าและล้อหลัง ในความเร็วต่ำนะหรือพูดง่ายๆเวลาเราตีวงที่จะเลี้ยวเข้าซอยนะครับล้อด้านหลังเขาจะทำการเลี้ยวในทิศทางตรงกันข้ามกับล้อหน้า นะครับส่วนถ้าในความเร็วสูงๆล้อหลังกับล้อหน้าก็จะเลี้ยวไปในทิศทางเดียวกันนะครับเพื่อรักษา balance ของตัวรถนั่นเองนะครับและด้วยแบตเตอรี่ของเขานะครับที่มีขนาดมากถึง เก้าสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับทำให้ในระบบชาร์จ ดี ซี ของเขาก็ทรงพลังไม่แพ้กันนะครับรองรับการชาร์จ ดี ซี นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์นะครับแล้วก็รองรับในกระแสไฟสลับหรือว่า เอ ซี นะครับอยู่ในระดับมากถึง ยี่สิบสอง กิโลวัตต์นะซึ่งสูงกว่าสเปครถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันมันอย่างมากทำให้การจอดชาร์จที่บ้านนะครับไม่ได้นานขนาดนั้นละแต่ก็ด้วยขนาดของแบตเตอรี่ด้วยก็อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งนะครับไปครับเดี๋ยวไปลุยกันฮะ โอเคครับตอนนี้เข้ามานั่งแล้วเริ่มจากสตาร์ทรถนะครับเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ท ครับ นี่ เห็นเขาบอกว่าคันนี้จะได้ ดี เอ็น เอ ของความเป็น เอ เอ็ม จี
ถูกต้อง
มีอะไรบ้างอันนี้พี่อะไรครับ
อ่าช็อปครับ
พี่ช็อปนะครับโอเคครับผมอูนะครับ
อ่า ครับคุณดู
ไปเลยครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับ รถเอ่อ high performance ปัจจุบันเนี่ย จริง ๆ เราไม่สามารถดูในหน้ากระดาษได้แล้วว่าแรงม้าเท่าไหร่ แรงบิดเท่าไหร่
ครับ
ศูนย์ถึงร้อยกี่วินะครับ คือโดยเฉพาะรถของ เอ เอ็ม จี เอง เพราะมันเป็นรถที่มี ดี เอ็น เอ ที่สร้างมาจากสนามแข่ง
ครับ
นะครับ เป็นมอเตอร์สปอร์ตแท้ๆ แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยก็มาจากพวกฟอร์มูล่าวัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะตอบเราได้ดีที่สุดก็คือการลองขับ
ครับ
เพราะ feeling ทุกอย่างความเร็วความรู้สึกเรื่องเสียงนะครับ เรื่องการควบคุมเนี่ย เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราเราขับมันแล้วเท่านั้นมันไม่สามารถไปเทียบได้แล้วว่าอุ๊ยแรงบิดเท่านี้แรงม้าเท่านี้คันนี้ดีกว่าคันนั้นมันมันไม่เหมือนยุคก่อนละแรงม้านะครับหกร้อยยี่สิบห้า
ครับ ครับ
อ่าแรงบิดเก้าร้อยห้าสิบนิวตันซึ่งมันสูงกว่าซุปเปอร์คาร์หลายๆคัน
ครับ
อันนี้ผมกล้าการันตีเลย
ครับ ครับ
นะครับอ่ะในรถเข้ามาสตาร์ทเรียบร้อยอ่ะจุดหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าสะดวกสบายมากเลย คุณอูสูงเท่าไหร่ครับลองเลื่อนความสูง
นี่แหละอันนี้คืออยากให้ช่วยอยากอยากอยากเล่นอันนี้มาก
อ๋อ ใช่ไหมอ่าลองดูลองดู
คือทุกทีเข้ามาเนี่ยต้องมาปรับเบาะ
อ่าใช่
เลื่อนหน้าเลื่อนหลัง
ต้องบอกงี้ครับ
ระยงระยะครับ
ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของสรีระที่เป็นกลางๆนะแน่นอนว่าบางคนที่อาจจะมีขาหรือแขนยาวกว่าคนปกติ
ฮะ ครับ
เรามา adjust ตรงนี้เพิ่มนิดนึงแต่แต่บอกเลยว่านิดเดียว
อ๋อ ครับ
นะครับ เพราะถ้านั่งพวกนี้เขาจะปรับให้เหมาะสมที่สุดคือหนึ่งพวงมาลัยมันจะไม่ไปบังตรงหน้าจอความสูงของเราจะอยู่ในระดับที่พอดี
ครับ
คือขับได้ทั้งในเมืองทั้งใกล้ทั้งขับทางไกลนะครับ
ครับ
คือมองได้ทั่วถึงหมด
ครับโอเคอันนี้ให้ปรับส่วนสูง
นะครับแล้วเราก็แค่มา adjust ใช่ก็คือเราลองเลื่อนเลยสไลด์เลยตัวเลขว่าเราสูงเท่าไหร่อ่ะ
อ่าร้อยแปดสิบ เอ๊ะ
<laughs> เอ๊ะจำมีจำไม่ได้
อ่าโอเคครับ
อ่ะประมาณนี้ใช่ไหม
ครับอ่าครับ
แล้วก็กด start positioning
เอาให้มันดูสูงนิดนึงนะร้อยเจ็ดสิบล้านโอเคครับ
อ่ะโอเค start positioning ปึ้ง ก็จะเห็นเขาเริ่มปรับแล้วขยับเบาะขยับพวงมาลัยให้
นี่ อื
นะครับ เสร็จแล้วพวกเนี้ยมันสามารถที่จะเซฟไว้เป็นโปรไฟล์ของเราเองได้นะครับ
ม ครับ
โดยการเข้ามาในรถ มันเหมือนโทรศัพท์เครื่องนึงเลย
ครับ
เรา login เสร็จปุ๊บ สแกนลายนิ้วมือไว้ครับ ตรงนี้
อ๋อนี่ผมสแกนได้เลยไหม
อ่าก็จะมี เดี๋ยวต้องไป setting ก่อน
นึกนึกนึกว่าบอกต้องไปซื้อรถก่อน
<laughs> อ๋อ
โอเคครับ
นะครับ
ครับ
อ่ารถก็จะปรับทุกอย่างนะครับ ทั้งพฤติกรรมการขับของเราทั้งช่องวิทยุอุณหภูมิแอร์ทุกอย่างเลยที่เราตั้งไว้
อ๋อ
มันก็จะเป็นโปรไฟล์ของแต่ละคนไป สังเกตว่าเราจะนั่งค่อนข้างใกล้ เพราะว่า
ครับ
ตัวรถตัวนี้มันเป็น Mercedes AMG เป็นรถ High Performance
ครับ
สังเกตว่าแขนของเราเนี่ยเวลาจับพวงมาลัยมันจะมีมุมงอเห็นไหม
อ่าใช่
คุณลองเลี้ยวซ้ายหรือขวาสุดก็ได้เลี้ยวจนสุดเลย มันจะเลี้ยวได้ สุดเลยโดยที่แขนมันไม่ตึงนะครับ
อื ม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องเข้าโค้งหรือหักหลบอะไรกระทันหันเนี่ยเห็นไหมมันทำได้ทันทีซ้ายสุดขวาสุด
อืม
คือถ้าเรานั่งไกลเกินไปพอเลี้ยวปุ๊บแขนมันจะตึงองศาเลี้ยวมันจะเลี้ยวได้น้อยนะครับ
อ๋อ
หน้าจอก็จะเป็น Hyper Screen สวยๆอย่างนี้ ฝั่งผมก็สามารถเปิดได้
ครับ ครับ
ตรงนี้ถ้าไม่มีคนนั่งมันจะเปิดไม่ได้นะ คือคนขับจะมากดเปิดเล่นเองไม่ได้เขาจะเขาจะ
อ๋อ
ไม่ activate เลยนะ ครับ ต้องมีคนนั่ง
hyper screen ก็คือยาวไปถึงฝั่งนู้นเลย
ยาวเลยใช่ใช่ตัวหน้าจอนะครับที่เห็นพอเป็นรถ
ครับ
เอ เอ็ม จี นะครับ สิ่งที่ เอ เอ็ม จี Gen ใหม่ให้มาคืออะไรคือ คือตัวนี้ครับ Track Pace ตรงนี้ กดเข้าไปมีอะไรบ้าง จับเวลานะครับศูนย์ถึงร้อย ศูนย์ถึงหกสิบ เราเลือกได้จับเวลา
ครับ
quarter mile ได้ จับระยะเบรก จากร้อยถึงศูนย์จากร้อยห้าสิบถึงศูนย์เราเซตเองได้ ที่สำคัญคือมันจะมีโปรไฟล์ของสนามแข่ง
ครับ อ๋อ
ทุกที่ทั่วโลก รวมถึงจริงคือสนามช้างที่ไทยด้วย
บุรีรัมย์ก็มีเหรอเนี่ย
มีนะครับ พอเราเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย เราขับรอบสนาม เขาจับเวลาแบ่ง sector ให้
ครับ
รถทุกที่ในโลกที่เคยมาวิ่งสนามนี้นะครับ
ครับ
รถที่เป็น เอ เอ็ม จี รุ่นเราเนี่ย
ครับ
เวลาจะขึ้นมาหมดเลยว่า เร็วที่สุดของรุ่นนี้ที่เคยขับไปที่นี่คือเท่าไหร่
ครับ
เราช้ากว่ากี่วิช้าโค้งไหนบ้าง
อ๋อ
ต้องเบรกตรงไหนถึงจะขับได้เวลาเท่าเขาเขาจะขึ้น
แล้วมันมี suggest suggest ให้เลยเหรอครับอ๋อ
บอก มีมันจะเป็น real time เป็นกล้องวิดีโอที่เป็นกล้องจากหน้ารถนะครับ
ครับ
ขึ้นมาบนจอแล้วบอกเลยว่าอีกร้อยเมตรเบรกอีกห้าสิบเมตรเบรกให้เบรกตรงนี้
อืม
แล้ววิ่งเข้าลายแบบนี้มันจะมีเหมือนเหมือนเล่นเหมือนเล่นเกมเลย เหมือนในเกมเลยมันจะเป็นเป็นกราฟิกขึ้นมาบอกเลยว่าเลี้ยวลายตรงนี้เบรกตรงนี้
อืม อ่ะ แบบนี้แบบนี้
อ่าถูกต้อง อันนี้คือจุดที่พิเศษของรถ เอ เอ็ม จี
ครับ
นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของหน้าจอที่เป็นโชว์เรื่องของ performance อะไรต่างๆ พวกนี้แบบ คือดูได้หมดเลย คนขับ เหยียบเบรกเท่าไหร่ เหยียบคันเร่งกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเบรกตอนนี้เราเหยียบอยู่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เห็นไหม
อืม อืมอ่ะเหยียบลึก
ถ้าคุณอูต้องการเบรก
อันนี้เหยียบหมด
ฉุกเฉินอันนี้หนักมากแล้ว ยังไม่หมดยังได้อีก
อ๋อโอ้โห
ยังได้อีก เห็นไหมว่ามันต้องออกแรงเบรกเยอะ เขาถึงจัดท่านั่งให้ค่อนข้างใกล้ เพราะว่ารถ performance พวกนี้เวลาที่เราต้องการเบรกเต็มแรงจริง คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่า เบรกเต็มจริงๆเนี่ยมันต้องออกแรงเยอะ พอเรานั่งห่างเราเลยไม่มีแรงเบรกนะครับ เขาเลยต้องให้เรานั่งแล้วมีมุมงอที่ขา
เมื่อกี้ตะคินจะกิวแล้วนะ
เนี่ย แต่คิวจะกิน
ตะคริวกิน อ๋อขอบคุณครับ
มีมุกด้วยอ่ะ
อ่า
นี่ก็จะเป็นกราฟขึ้นมาบอกเลย นะครับในตัวรถก็จะประมาณนี้พวงมาลัย
ครับ
พอเป็น เอ เอ็ม จี นะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือ Satellite ด้านล่าง สอง อันวงกลมเห็นไหมอ่าด้านขวาเอาไว้ปรับโหมดเราหมุนได้
หมุนเนี่ยครับ
อ่าหมุนไปด้านขวา
อ๋อสปอร์ต
หมุนอีกทีเป็น Sport Plus
Sport Plus
สังเกตว่ามันมีเสียง
อ่า
จะมีเสียงเหมือนเครื่องยนต์คลางอยู่เบาอ่าจะปรับเรื่องของช่วงล่างพวงมาลัยการตอบสนองคันเร่งกำลังไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาก็ต่างกันนะครับโหมด
ครับ
Comfort เนี่ยจะปล่อยแรงเต็มที่ประมาณสัก แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
สปอร์ตจะปล่อย เก้าสิบ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็น Sport Plus
อืม
อ่าจริงๆ เวลาใช้ในสนามเขาจะมี boost ขึ้นไปด้วยคือเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอีกได้
อ๋อ
อ่าก็เป็น option เสริมเข้าไป
ไอ individual คือปรับเอง
คือปรับเองถูกต้องเลือกแยกต่างหากอันนี้ จะปล่อยกำลังแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นโหมดถนนลื่นครับ ต่างประเทศก็จะเป็นเรื่องของหิมะ บ้านเราก็อาจจะเวลาเราลุยทางแบบเอ่อโคลนที่มันแบบเป็นลูกรังแล้วฝนตกเละๆอย่างนั้นนะอันนี้ก็ใช้ได้เพราะรถมันสามารถยกสูงได้
อ๋อ
อ่ามันเป็นช่วงล่างถุงลม แล้วก็สามารถใช้โหมดเนี่ยควบคู่กันไปด้วยได้
โอเคก็มันเกียร์เป็นอยู่ที่มือนะตอนนี้
ใช่ก็คือจะเหมือนกันทุกรุ่น
โอเคครับ
อยากให้ คุณดูลองสังเกตเรื่องของ การขับการตอบสนองของคันเร่งว่ามันจะแทบไม่ต่างกับรถเครื่องยนต์สันดาปเลย
อื
มันจะไม่เหมือนกับรถไฟฟ้าอื่นๆที่เอ๊ะคันเร่งมันจะมีความหน่วงมีความแปลก
ม อ่าอ่า
อันนี้มันจะเหมือนรถเครื่องยนต์สันดาปทุกอย่างเลย
ใช่ใช่ใช่
คนขับไม่ต้องปรับตัวอะไร
คือถ้าถ้าเป็นไฟฟ้าส่วนมากก็จะแบบปึ๊ดแบบพุ่งพุ่ง
ใช่
ดูเบาๆแต่อันนี้มันก็จะมีความ หน่วงหน่วงมาเหมือนกับสันดาปเหมือนเครื่องยนต์เบนซิน
อ่านะครับ อ่านี่เราขับไปเรื่อยๆนะครับโหมด Comfort ซึ่งการปรับให้มันหน่วงมากน้อยเราใช้ Paddle Shift ได้นะครับกดด้านซ้ายหนึ่งที มันจะมาโหมด Strong Recuperation อ่าเรากดหนึ่งทีปุ๊บพอเราปล่อยคันเร่งเนี่ยเขาจะหน่วงจนหยุดเลยเราไปลองตรงรถติดได้อ่า
ด้านซ้ายหนึ่งที ครับ อ๋อ
อันเนี้ย
จนหยุดเลยเหรอครับ
หยุดเลยครับถ้าปล่อยใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองตรงนั้นใช่คล้ายๆ
ก็เหมือนเป็น one pedal
one pedal ก็เวลารถติดอย่างเงี้ยถ้าคนใช้จนชินก็จริงๆสะดวกมากนะเราไม่ต้องย้ายเท้าไปใช่ไม่ต้องเบรกเร่งเบรกเร่งคือเท้าเราอยู่ที่คันเร่งอย่างเดียว
ก็ดีนะไม่ต้องเบรก
นะครับ แล้วก็กดด้านขวาหนึ่งทีก็จะมาโหมด normal ปกติ กดขวาไปจนขวาสุด มันจะเป็นโหมด no recuperation แล้ว คือเขาจะไม่หน่วงเลย
ไม่หน่วงเลย
ไม่หน่วงเลยใช่
ไปอย่างเงี้ยตอนนี้ยกยกคันเร่งก็ไหลๆไปเลย
ใช่เนี่ยเป็น no recuperation มันจะไหลเหมือนแบบ ไม่มีอะไรหน่วงรั้งไว้เลยอ่ะคือไหลกว่าเครื่องยนต์สันดาปเพราะเครื่องยนต์สันดาปเวลาเราปล่อยคันเร่งมันจะมี engine brake ใช่ไหมตัวเครื่องยนต์มันจะหน่วงหน่วงไว้แต่อันนี้คือจะไม่หน่วงเลย
ครับ
ก็สามารถปรับได้เลย ระหว่างขับใช้โดยใช้ paddle shift
โอเคอ่ะไปเนาะก็จะมีสามโหมดใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ใช่จะมีสามโหมดนี้ครับ
โอเคไอ้ตรง normal นี่ก็ให้ความรู้สึกเหมือน เหมือนเหมือนการขับรถยนต์ ไอ ซี อี หรือว่าการขับ Mercedes-Benz ปกติเลย
ทั่วไปเลยอ่า
อ่าหมายถึงว่ารถไหลไปมันมีการดึงหน่วงคือปกติเลย
หน่วงนิดๆอ่า ใช่คือคนขับไม่ต้องปรับตัวเลย
ไม่ได้ต้องเลี้ยง เบรกไม่ต้องเลี้ยงคันเร่งอะไร
ถูกต้องจะเป็นแบบนี้ในทั้ง Mercedes เอ เอ็ม จี นะครับที่เป็นรถไฟฟ้าที่เป็น อี วี แบบนี้ แล้วก็ Mercedes-Benz ด้วยทุกรุ่นอ่าคือเขาจะตั้งใจจูนมาแบบนี้เลยครับตัวล้อตัวนี้ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สังเกตว่าเวลามันเขาวิ่งผ่านรอยต่อผ่านอะไรต่างๆเนี่ยคือมันไม่ได้กระแทกกระทันมากขนาดนั้น
ครับ
นะครับเพราะว่าตัว ตัว shock absorber เนี่ยถ้าทำมาพอดี นะครับ มันสามารถที่จะล้อใหญ่เนี่ยมันสามารถที่จะวิ่งผ่านอุปสรรคได้ดีกว่าล้อเล็ก เพราะว่าเวลามีร่องหรือมีหลุมลึกๆมากๆเนี่ยเขาข้ามได้เลย มันจะไม่ตกกระแทกเหมือนล้อเล็กๆอ่านี่คือข้อดี แต่ข้อเสียคือยางเขาก็จะบางหน่อยนะครับ ก็เลยต้องทำช่วงล่างที่ดีเนี่ยมาเพื่อรองรับ
ในรถที่ว่ามีตัว driving assistant อะไรต่างๆ
ครับ
อันนี้มันทำงานยังไงมันคืออะไรครับ
คืออย่างนี้ครับ ต้องบอกว่าจริงๆ Mercedes-Benz เนี่ยไอ้ระบบ Autonomous ของเขาเนี่ยมันทำได้แบบขับขับขี่ได้เอง ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ
นะครับ ในเมืองนอกก็น่าจะเห็นจากสื่อหลาย ๆ ที่แล้วล่ะ คือมันสามารถที่จะสมมุติเราขับอยู่เลนกลางเนี่ยตั้งความเร็วไว้ ร้อยยี่สิบคันหน้าอยู่
ครับ
แปดสิบ เขาสามารถเช็ค สมมติรถหลังโล่งเปิดไฟเลี้ยวให้เราเองอัตโนมัติ
ครับ
เปลี่ยนเลนออกแซงให้เราเปิดไฟเลี้ยวกลับเลนให้เราอัตโนมัติได้หมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าบ้านเราเนี่ยก็คือโอเค
อืม
facility ต่าง ๆ มันอาจจะยังไม่ได้รองรับ
พวกเส้นถนนอะไรต่ออะไรยังไม่พร้อม
ไม่ได้เหมาะขนาดนั้นใช่ มันก็เลยโดนจำกัดด้วยแค่ซอฟต์แวร์เท่านั้นเอง
ฮะ ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยเขาสามารถทำให้เราเต็มที่ได้หมดก็คือเออขับเปิด Cruise Control เป็น Dynamic ได้แล้วนะครับ เป็น Adaptive ก็คือสามารถที่จะรักษาระยะตามคันหน้าได้
ครับ
ชะลอให้เองเร่งให้เอง หยุดนิ่งสนิทให้เอง
ครับ
พอคันหน้าเคลื่อนที่ต่อ พอไฟเขียวแล้วเราก็ขยับตามคันหน้าต่อได้เอง พวงมาลัยช่วยประคองให้อยู่ในเลนได้ แต่ถ้าเราปล่อยมือจากพวงมาลัยนานๆเขาก็จะเตือนให้เราจับอ่าเราก็ต้องเราก็ต้องมีมือแตะที่พวงมาลัยไว้
ครับ ครับ
นะครับ
ซึ่งอันนี้ก็คือเปิดเล่นได้
สามารถที่จะใช่เปิดปิดได้ครับ
ยังไงครับเนี่ย
แล้วก็ตรงนี้ต้องบอกว่าฟังก์ชันทั้งหมดของเขานะครับ ใช้งานง่ายมากตัวเมนูเนี่ยเขาเรียกระบบตัวนี้ว่า
ง่ายมากฮะ
zero layer ก็คือ
กดปุ่มติดแล้ว
ติดเลยใช่ไหม
ตามแล้ว
ใช่
โอเคครับ
เนี่ยยี่สิบเองเราคานคานอยู่เงี้ยก็ขึ้นแล้ว
ครับ มันก็ตามแบบนิ่มๆดีนะ
ใช่ มันนุ่มกว่าเราเราควบคุมเองอีก
อ่า
ผมบอกงี้
ฮะ
คือ
ฮะ
บางทีเวลาเราเบรกอะเรายังมีจังหวะแบบยึกยึกบ้าง อันนี้คือเขาแบบ smooth เนี่ย
ครับ
smooth หมดเลย แล้วก็เลือกระยะได้อยู่แล้วเป็นปกติว่าจะให้เขาจี้ไกลใกล้ไกลแค่ไหนนะครับ เพียงแต่ว่าบ้านเราเนี่ยมันจะมีจังหวะตกใจตรงมอเตอร์ไซค์เท่านั้นแหละ
แบบปุ๊บมา
นะที่แบบปุ๊บอยู่ๆตัดนะครับเขาก็จะแบบเบรกจึ๊กให้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบ้างก็จะมีบ้าง ถ้าเกิดว่ามอเตอร์ไซค์เขาปาดแบบ แบบจังหวะไม่น่าปาดจริงๆอะไรเงี้ย
เนี่ยสิทำได้เนียนนะ
เนียนมาก
ถ้าพูดถึงที่เคยลองลองมาในหลายๆค่ายมันก็จะมีจังหวะจักจึกจัก
ใช่ใช่ใช่ก็ที่อยากให้ลองใช้กันสำหรับคนที่ใช้ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ตัวใหม่เนี่ยคือแผนที่ดีมาก
อ่า
นะครับ ดีมากเพราะว่าเวลาที่เราเอ่ออย่างเวลาบางทีเราใช้ Google Map เนี่ย
ครับ
บางทีเขาบอกข้างหน้าเลี้ยวซ้าย สามร้อย เมตร แต่เราไม่รู้ว่าเอ๊ะมันมันแยกไหนกันแน่ แต่ตรงเนี้ยคือกล้องที่หน้ารถนะครับเขาจะโชว์เป็นวิดีโอขึ้นมาบนนี้เลย
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็มีกราฟิกบอกเลยว่าเลนนี้นะคุณต้องอยู่เลนนี้ใช่เป็นเป็นกราฟิกขึ้นในเลนที่เราจะต้องไปเลยอ่า
ไปเลนไหน ซึ่งอันนี้เป็น เอ็ม บี ยูเอ็กซ์
เป็นอย่างนั้นแล้วถูกต้องถูกต้องเราสามารถกดดูได้
อ่า
เดี๋ยวขากลับก็ได้แต่ผมกดกลับมาที่ตัวตัวโชว์รูม
นี่เพิ่งเห็นแบตตอนนี้ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์
ใช่
คันนี้วิ่งได้กี่โลนะฮะ
คันนี้อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ ครับ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี
อ๋อ
ซึ่งมันมันมันไปได้จริง หรือจะวิ่งไกลกว่านั้นก็ได้ ถ้าเราตั้งใจจะขับให้ประหยัดหมายถึงว่าขับเก้าสิบร้อยหนึ่งไม่เกินนี้อะไรเงี้ยนะครับก็เกินกว่านั้นได้หน่อยหนึ่ง
ครับ
ลองวิ่งไปได้สักพักก็ค่อยลองเปลี่ยนโหมดเป็น Sport Plus ก็ได้นะครับตอนนี้ก็ลองวิ่ง Comfort ดูก่อน คือมันเป็นรถที่ ขับแล้วถ้าไม่รู้ว่ามันเป็นรถแบบหกร้อยกว่าม้า
ครับ
ก็คือมันขับขับง่ายขับสบาย นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลย
ซึ่งอย่างตอนนี้อยู่ในโหมด comfort การการขับคือเรียกว่าความรู้สึกในการขับมันจะเป็น มันจะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นแบบ รถไฟฟ้าทีเดียวเพราะว่ามันมันจะมีความรู้สึกที่ ที่ขับแล้วมันมันไปแบบเนียนๆไปแบบลอยๆนะ
ได้เลยเนี่ยก็ลองขับ
มันขึ้นเนียนๆเนาะขึ้นแบบ
ใช่มันขึ้นแบบเนียนๆแล้วก็
ขึ้นแบบ ขับอยู่แปดสิบ
มันขึ้นเร็วมาก อย่างเงี้ยถ้าไม่รู้คือเหมือนเหมือนแปดสิบร้อยนึงจริงๆนะ
อืม ไปร้อย
ถ้าไม่ได้ก้มดู
ร้อยสี่แล้ว ชิว แบบไม่มีอะไรต้อง
เลย เนี่ยแล้วเสียงลมครับอย่างที่บอก ตอนนี้ใครจะเชื่อว่ามันความเร็วเท่าไหร่แล้ว
สองร้อยนะ
เยอะมาก
เห็นแบบเนียนๆไม่มีแบบอันตรายอะไรอย่างเงี้ย
เพราะตัวนี้ตัวรถเขาเลี้ยวสี่ล้อครับนี่ลืมบอกไปนะก็
อืม คือล้อหลัง
แน่นอนใช่ล้อหลังเลี้ยวด้วย
เลี้ยวสวนกับ
เลี้ยวสวนกับล้อหน้าที่ความเร็วต่ำเพื่อที่ว่าวงเลี้ยวจะได้แคบเวลาเรากลับรถเวลาถอยเข้าซองแต่พอความเร็วอย่างเงี้ยครับเขาจะเลี้ยวไปทางเดียวกับล้อหน้า
อ๋อ
เพื่ออะไรเพราะว่าปกติเวลารถเราเลี้ยวเราเลี้ยวด้วยล้อหน้ามันจะเอาหน้าจูงไปเวลาที่เราเปลี่ยนเลนเร็วกระทันหันความเร็วสูงๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่ารถมันไม่เสถียรไม่นิ่งแต่ตรงนี้พอเลี้ยวไปทางเดียวกันมันเหมือนรถมันเปลี่ยนไปทั้งคัน
ไปด้วยกัน
ใช่ เพราะฉะนั้นรถมันจะนิ่งกว่าเยอะเลยรู้สึกได้แล้วการทำงานเขาคือเนียนมาก มันจะรู้สึกเป็นธรรมชาติมาก แม้กระทั่งขับในสนามแข่งนะครับ ก็จะก็จะไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรประหลาดเลยคือมันทำงานได้เขาทำงานได้ค่อนข้างดีมากฉลาด
อันนี้ top speed
ล็อกไว้ที่สองร้อยยี่สิบครับ แต่มันก็ปลดล็อกได้ด้วยโปรแกรมก็คือเป็นแพ็กเกจผสมขึ้นมา อันนี้ดูลองปรับเป็น Sport Plus ดูก็ได้นะอ่าเดี๋ยวลองตรง center line
เอ่ออันนี้
หมุนขวาสองที่ตึ๊กตึ๊กอ่าไป plus เลย
เอานะ
มันจะเริ่มมีเสียงเข้ามาแล้ว แล้วเสียงที่จะดังไปข้างนอกรถด้วย
อ๋อ
อ่า ลองหาจังหวะลองเร่งดู ตอนนี้คือจะปล่อยพลังเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม เร่งเบากว่าเดิมเยอะ
ใช่พวงมาลัยหนักขึ้นผมขึ้นมี
ไม่มี sound ด้วย
sound อ่า เราจะอีกหนึ่งกิโลครับหนึ่งกิโลมี เราอยู่
เตือนข้างหน้า เตือนชนข้างหน้า
มันมี อ่าใช่ครับไม่แน่ใจว่าเป็นตัว blind spot monitor หรือว่าเตือน
ลงมานี้
ลงอันนี้ครับใช่ โอเค
หนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ก็ขับเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Mercedes เอ เอ็ม จี อีคิว
อี คิวอี
อีห้าสาม
ห้าสิบสาม
จริงๆ พูดมาถึงตรงนี้นะ ผมยังไม่ได้ถามเลยว่าไอ้คำว่า ห้าสาม เนี่ย
ครับ
มันคืออะไร
ต้องบอกอย่างนี้ครับ ในตระกูลรถที่เป็น เอ เอ็ม จี เนาะ
ครับ
เราก็จะไล่ขึ้นมาตั้งแต่น้องเล็กอย่างตัวอาจเริ่มแต่ สามสิบห้า เลยอ่าสามสิบห้า แล้วก็เป็น สี่สิบห้า นะครับ เป็น ห้าสิบสาม ก็คือจริงๆ ถ้าย้อนไปถึงยุคก่อนหน้านู้นเลย original เลยมันก็คือเรียกว่าขนาด ซี ซี เครื่องนั่นแหละ แต่ปัจจุบันเนี่ย ซี ซี มันไม่ใช่ทุกอย่างแล้วนะครับ รถค่ายรถทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเทรนด์ที่เขาพยายาม downsizing คือใช้เครื่องยนต์บล็อกเล็ก มีเทอร์โบ มีระบบไฮบริด มีระบบช่วยนะครับ เพราะฉะนั้น ห้าสิบสาม เนี่ยก็คือ performance กำลังเขามันเทียบเท่ากับเครื่องเรียกว่า เอ็น เอ ห้าพันสามร้อย ซี ซี สมัยก่อน
อ๋อ
อ่า ก็คือเรียงตามความแรงขึ้นมานั่นแหละ มันก็จะไปจบที่ หกสิบสาม
ครับ ซึ่งรหัสนั้นก็เลยเอามาใช้กับเอ่อ Mercedes-Benz เอ
อ่า ใช่
เอ็ม จี ในยุคนี้
ยาวมาจนถึงยุคนี้เลยครับ
อ่านะครับ ก็วันนี้ได้ลองขับแล้ว ให้คุณช็อปช่วยสรุปหน่อยรถคันนี้เหมาะกับใครครับ
เหมาะกับใครจริงๆ อ่ะ อย่างแรกเลย
เหมาะกับคนมีตังค์
<laughs> เอ้ยจริงๆ ต้องบอกว่าด้วย performance อะราคามันไม่ได้แพงเลยนะถ้าคุณไปซื้อ
อ่า ครับ
performance ระดับนี้ราคามันต้องอยู่แถวๆสิบล้านแล้วนะครับ อันเนี้ยห้าล้านกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
แล้วก็เหมาะกับใครหนึ่งคือคนอยากได้รถที่เป็นรถไฟฟ้าแล้ว performance สูงนะครับ ตัวนี้ถ้าบอกว่าออกต่างจังหวัด โอเค ถ้าคุณไปกับชลบุรีไปหัวหินไปเขาใหญ่มันมันโอเค มันไม่ต้องชาร์จได้เนาะแต่ถ้า เดินทางไกลกว่านั้นก็ ปกติครับวางแผนการเดินทางนะครับ เข้าปั๊มชาร์จนิดนึงเพราะว่าตัวนี้มัน fast charge ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจอดชาร์จเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องชาร์จจนเต็มก็ได้นะครับ ใช้วิธีนี้คือสมมติจอดทานกาแฟซื้อกาแฟ สิบห้า นาที
ครับ
เสียบชาร์จไปเลย มันได้มาร้อยกว่าโล สองร้อย โลละ สิบห้า นาทีเนี่ยสบายๆนะครับ แล้วก็เหมาะกับคนที่ต้องการ performance สูง และรถมันใช้งานได้ทุกวัน อันนี้บอกเลยคุณจะซื้อคันเดียวแล้วใช้งานในเมืองเนี้ยเสาร์อาทิตย์เอาไปวิ่งเล่นบ้างได้เลย
ครับ
โหมด comfort มันขับเหมือนรถ eco car เลยครับ ขับนุ่มขับ smooth ไม่รู้สึกว่ามันขับยากหรืออะไร
ครับก็วันนี้ขับแล้วรู้สึก happy มาก แล้วก็ได้เข้าใจถึงเรียก ดี เอ็น เอ ของ เอ เอ็ม จี
ซึ่งต้องลองขับเลย
นะที่ นะเพราะว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขาทำมาแล้วก็เน้นไปที่สมรรถนะ
ถึงจะรู้ ครับ
เราจะเห็นการเคลมศูนย์ถึงร้อยเราจะเห็นการเคลมการวิ่งในระยะสั้นๆ แล้วสุดท้าย มันจะไปล็อกความเร็วช่วงแบบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่วันนี้พอมาลองคันที่เป็นแบบไฟฟ้าจากยุโรปจริงๆ แล้วก็ได้ได้ลองสัมผัส ดี เอ็น เอ ที่เป็นของ เอ เอ็ม จี นะฮะมีการพัฒนามาจากในวงการฟอร์มูล่าเลย
ฟอร์มูล่าวัน ใช่ เพราะเขาก็เป็นแชมป์อยู่หลายสมัยติดต่อกันมานะครับ
นะ
เจ็ดแปด
นะครับ
สมัยยาวๆนะครับก็เอาเทคโนโลยีนี้ลงมาด้วย
ครับแต่ ใช่แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะต้องเอามาซิ่งบนถนนเสมอไปนะ อันนี้คือเราลองสมรรถนะให้รู้ถึง
อ่า
ดี เอ็น เอ ของเขา แต่ว่าในการใช้งานปกติมันมีโหมด Comfort มันมีโหมด Individual ที่เราสามารถปรับจูนได้
มันลองในพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็ใช้ความเร็วตามกฎหมายกำหนดเนาะตามสภาพจราจรแหละ
ได้ครับ ขอบคุณคุณช็อปครับ
ดีครับ
อ่าฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าพามาดูใหม่นะครับ รอบหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามครับ